ที่อยากจะสนับสนุนเจ้าป่าเขย่าโลนะฮะให้ทำช่องต่อไปนานๆนะครับ ก็ วันนี้นะฮะสามารถสมัครสมาชิกกันได้แล้วนะครับผมซึ่งจะมีอยู่สองอันดับนะฮะก็คือลูกหนังเจ้าป่า และก็ราชาเจ้าป่านะครับ ใครอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็สมัครกันได้นะฮะมีฟีเจอร์พิเศษต่างๆ มากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสมัครแล้วนะครับผมก็จะมีอีโมจิต่างๆนะครับ รวมถึง ป้ายบอกสถานะนะฮะยิ่งอยู่กันนานๆเนี่ยป้ายจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งผมได้ จัดทำมาแล้วนะครับ ก็ใครอยากจะโดเนทนะครับผมสนับสนุนเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิก ช่องเจ้าป่าเขย่าโรงกันได้แล้วนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยฮะก็อาจจะมีวิดีโอพิเศษนะครับ ที่สมาชิกเท่านั้นจึงจะสามารถดูแล้วก็รับชมได้นะครับ หรือไลฟ์สดแบบพิเศษนะครับ เฉพาะสมาชิก หรือวิดีโอพิเศษที่สมาชิกจะได้ดูก่อนใครนะครับผม ลองดูนะฮะ สมัครกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ